ทุกท่านวันนี้เราอยู่ในการ Fashion Spotlight เป็นรายการที่บอกความรู้สึกเกี่ยวกับชุดที่มีในเกม Free Fire นะครับ โดยเราจะเริ่มจากชุดที่เรายินดีนำเสนออย่างยิ่งคือชุดแร็คนาร็อคครับ เป็นชุดแนวนักฆ่าที่ได้จากการ collab ครั้งแรกของเราก็คือ Free Fire collab กับแร็คนาร็อค โดยส่วนนี้ผมชอบในส่วนของชุดนะครับ ชุดมีความพลิ้วไหวจากผ้าพันคอด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูครับ นี่ครับพลิ้วไหว ได้ความรู้สึกแบบคล่องตัวรับสายไฮไลท์แนะนำเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ผ้าปิดปากเป็นผ้าปิดปากลายโค้งลายดอกไม้ เป็นงานประณีตสามารถใส่ได้กับทุกชุดเลยนะครับ มาดูส่วนของแขนนะครับ แขนเป็นกรงเล็บหรือใบมีดเป็นเหมือนกาต้า ในเกมแร็คนาร็อค เป็นอาวุธที่มีความออกแบบแบบละเอียด มี texture ของเหล็กครับ มี texture ของเหล็ก ดูสมจริงสุดๆเลยนะครับ ในส่วนของการผสมเดี๋ยวจะผสมให้ดูนะครับผมว่าเราจะใช้ในส่วนของเสื้อแล้วก็ผ้าปิดปากนะครับ ชุดเป็นชุดแบบชุดแบบทรงยาวทรงยาวนะครับ เราจะใส่กับ red light เพื่อให้เพื่อให้มันสามารถใส่กับรองเท้าอื่นได้ เพราะว่าเพราะชุดแร็คนาร็อคเนี่ยมันมีความยาวของกางเกงที่สูงครับผม ส่วนรองเท้าจะใส่เป็นรองเท้าตีนหมีก็ได้ครับ เพื่อให้มันสีตัดกันเล็กน้อย แล้วก็เป็นที่นิยมของชุดผู้หญิงหลายๆชุดเลยหรือจะใส่เป็นรองเท้า Carbon Speed ก็ได้ครับ แบบไฮไลท์อะไรประมาณนี้แล้วผมที่เลือกใช้เป็นทรงผมจิ้งจอกครับ เป็นทรงผมที่มีความแฟนตาซีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับการแนะนำชุดก็มีเพียงเท่านี้ครับ